สวัสดีค่ะ เที่ยงนี้บ้านสวนพาเลาะพามาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นค่ะ ร้านตั้งอยู่บริเวณหน้าแมคโครค่ะ ตรงข้ามกับโรงเรียนธัญบุรี และโรงพยาบาลธัญลักษณ์นะคะ และก็โรงพยาบาลราชวิถีสองค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเส้นเล็ก ดูคุณดู ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะนี่ มีผักเยอะแยะเลย ชอบมากเลยใส่ต้นหอม ใส่ผักกาดหอมเข้าไปนะคะ ใส่แบบนี้เลยนะ ใส่ฟูๆ ใส่เข้าไป กินผักเยอะๆ มาทานมื้อเที่ยงนะคะ พักส่งของทานมื้อเที่ยง <laughs> ผักเยอะ ผักเยอะกว่าก๋วยเตี๋ยว กินกินกันเป็นกระต่ายเลยนะ แล้วก็ใส่นี้ไปหน่อย วิธีการกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ ถั่วงอก คุณก็จะได้บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวประมาณนี้ นะคะ กดให้ผักลงไปจมน้ำนะคะ ให้ผักสลด แบบนี้เลยนะนะคะ ให้เส้นผักนะคะ ดูดน้ำก๋วยเตี๋ยว กดลงไปให้ผักสลด เราจะได้กินเส้นที่เป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ได้กินผักนะคะ ได้กินเนื้อนะคะ จะเข้าน้ำเข้าเนื้ออร่อยมาก กินก๋วยเตี๋ยวสไตล์บ้านสวน เจ้านี้ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอร่อยมากค่ะ อยู่หน้าแมคโครรังสิตนะคะ ตรงข้ามกับ โรงเรียนธัญบุรีนะคะ โรงพยาบาลธัญรักษ์หรือโรงพยาบาลราชวิถีสองนะคะ ชามละห้าสิบห้าสิบห้าบาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะอร่อยมาก ทานผักก่อนเลย น้ำอร่อยมาก น้ำจะไม่ต้องปรุงเลยนะ สุดยอด ดูเนื้อเปื่อยเขาอุ้ยกระเด็น เนื้อเปื่อย สุดๆ ทานด้วยกัน ดูสีเส้นก็รู้ว่าอร่อย เส้นเล็กเนื้อเปื่อย ชอบกินแบบนี้